ดีเรือดังทั้งคู่เลยพี่น้องจ๋าโคจรมาเจอมาเจอกันสนามปากแควสนามที่หกสนามสุดท้าย
ครับ เรียกว่าจะว่าสนามปากเซียนก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นเรื่องของฝีมือ
ใช่ มันเรื่องของความสามารถ
ครับ เรียกเรียกว่าคู่นี้เหมือไหนเหมือกัน
เหมือไหนเหมือกันฉันไปด้วย กดใบพายนิ่งแล้วพี่น้อง
เฮียเสงชี้แดง
เฮียแสงชี้น้ำเงิน
เดี๋ยวมาดูซิว่าเฮียเสงกับเฮียแสงใครจะถูก
ใช่ อย่าให้เป็นเฮียหมูก็แล้วกัน
ครับเพราะว่าเรือลำนี้ออกมาแล้ว
เอาละโว้ย อีเที่ยวตาละนี้เราไปเที่ยวที่สามเลยอัดกันมาเต็มๆเลยใครดีใครอยู่ใครดีใครดีใครไปละเว้ยเอาละเว้ยเทพจันฉายธิดาธิดาว่าอย่างนั้นละเบนเข็มออกมาบอกได้เลยว่าเบนเข็มรอยหน้ารอยตาเอาละเว้ยเอาละวะตีกันมาอย่างนี้พี่น้องดูแล้วมันไม่เลี้ยงกันแล้วมันเอากันจริงๆแล้วพี่น้องดูว่าเรือติดตองใบพายมันเอากันจริงๆแล้วเว้ย
โอ้ยว่ายังไงเทพจันฉายเทพธิดาบางกระบาลก็ไม่ยอมใครก็ไม่ยอมเท่าไหร่ถ้ายอมยอมมาตั้งนานแล้วว่ายังไงเทพจันฉายเทพจันฉายตีมาธิดาบางกระบาลใหญ่ว่ายังไงเอาตีสูสีมาเทียบสุดท้ายเลยธิดาบางกระบาลใหญ่มาแล้วเว้ยมาแล้ววะจะเป็นไงขอแล้วธิดาบางกระบาลใหญ่โมแต่ขอว่าไงเทพจันฉายเทพจันฉายมาตีลีลาแล้วแล้วไปไงเทพธิดาธิดาบางกระบาลใหญ่แล้วแล้ว พวด
ไหลเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
โอ้โห
ย
เออ
สุดยอดทั้งคู่พี่น้องจ๋านี่
และแล้วคณะกรรมการก็ให้